สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สุขกายสบายใจ Channel ครับ วันนี้ครับจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่เมืองอุบลราชธานีนะครับ อุบลราชธานีศรีวนาลัย พระใหญ่หรือพระเขื่องในครับองค์นี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี เลยเป็นที่มาของชื่อพระใหญ่เขื่องใน และจุดเริ่มต้นของพระใหญ่นี้เองครับก็เกิดขึ้น จากพระครู ปิยจันทคุณ หรือ พระอาจารย์ชาลีปิยธรรมโมแห่งวัดป่าจันทราวาสอุบลราชธานีที่เดินทางมาจาริกแสวงบุญที่ประเทศอินเดียและได้ไปกราบไหว้นมัสการ สังเวชนียสถานมานะครับทำให้ท่าน พระครูปิยจันทคุณ นะครับได้ระลึกถึงคำสอน ของพระพุทธเจ้าเลยคิดที่จะสร้างอนุสรณ์สถานเพื่อเป็นรูปแทนพระพุทธองค์ นะครับจนกลายเป็นพระพุทธรูปใหญ่ที่สร้างเอาไว้ในบ้านเกิดของท่านนั่นเองครับโดยการก่อสร้างครับ องค์พระใหญ่นี้เริ่มต้นเมื่อ วันที่เก้ามิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และพระมงคลกิติธาดาอมรเขมจิตโตเจ้าคณะอำเภอม่วงสามสิบในขณะนั้นพระเถระที่เป็นที่เคารพนับถือท่านก็ได้ตั้งชื่อพระใหญ่องค์นี้ว่าพระพุทธปิยโพธิมงคลและได้มอบปัจจัยพร้อม อีกทั้งต้นโพพันธุ์อินเดียที่เกิดที่หลังคาโบสถ์มาให้ปลูกด้วยนะครับในพื้นที่แห่งนี้ครับอีกทั้งนะครับท่านยังมีความตั้งใจที่จะสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงครองสิริราชสมบัติครบรอบหกสิบปีอีกด้วย สถานที่แห่งนี้เลยมีชื่อว่า พุทธสถานครองราชย์หกสิบปี โดยคำว่าพุทธสถานนั้นไม่ได้หมายถึงวัด แต่เป็นสถานที่ของพระพุทธศาสนาที่พุทธบริษัททุกคน จะมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของนั่นเองครับ นี่ครับสวยงามมากครับ สวยสง่างามซึ่งพระใหญ่เขื่องในนี้นะครับเป็น ปางสมาธิ มีขนาดหน้าตักกว้าง สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า เมตร ความสูง องค์พระพร้อมฐาน สามสิบห้า เมตร ที่มีการรวมเอาศิลปะสามสมัยมาสร้างใน องค์เดียวกันคือแบบเชียงแสน ตรงที่มีสังฆาติเหนือราวนม แบบสุโขทัยตรงที่มีเกศเปลวเพลิงสูง พระพักดูเอิบอิ่ม และแบบรัตนโกสินทร์คือมีจีวรเป็นกลีบครับ เป็น พระพุทธอันงดงามนะครับพระพุทธอันงดงามที่ชาวพุทธควรค่าไปกราบสักการะเยอะมากเลยนะครับ ได้ทั้งอิ่มบุญ แล้วก็ยังได้ชมความงดงาม ของพระพุทธรูปองค์องค์ใหญ่ที่อลังการ นะครับ สายบุญคนไหนที่ไปเที่ยวอุบลราชธานีก็อย่าลืมนะครับ แวะไปกราบไหว้ขอพรพระใหญ่เขื่องใน นะครับสง่างามมากครับ ศีลสมาธิปัญญานำสุขมาให้ในการครองชีวิตคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ